วิธีแก้อาการค้างเบื้องต้นนะครับในปี 2023 แพทล่าสุดเนี่ยอันนี้เป็นวิธีของเพจ RV นะครับวันนี้ก็จะมาขยายความด้วย 5 ขั้นตอนนี้เลยนะครับถ้าถามว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกต้องตั้งค่าภาพก่อน แล้วก็ล้าง cache นะครับล้าง cache เสร็จก็ไปปรับตามสเปคของตัวเองนะครับส่วนอันดับที่ 4 ก็ test เครื่องในโหมดทดลองนะถ้าเปรียบกับเสมือนคนก็แบบอุ่นเครื่องก่อนก็ได้นะครับประมาณนั้นสุดท้ายเป็นวิธีที่ 5 นะครับวิธีที่ 5 นี่ก็เราไปเล่นเลยนะครับก็ไปเล่นในโหมดอะไรก็ได้นะครับมากันขั้นตอนแรกนะครับการตั้งค่าภาพอันนี้ต้องตั้งค่าทั้ง 3 อย่างนี้ให้ต่ำที่สุดก่อนนะครับไปที่ทั่วไปนะ เป็นภาพ HD การแสดงผลแล้วก็ Particle ต่อไปก็ไปที่การตั้งค่าสนามรบนะครับอันนี้ก็ปิดก็ได้นะครับโหมด Soft Light เนี่ยนะครับก็ปิดไว้นะเพราะว่ามันจะทำให้ภาพสวยขึ้นถ้าเปิดอย่างอื่นก็ประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็กลับไปที่หัวข้อทั่วไปนะครับ จะเห็นได้ว่าการแสดงผลเนี่ยมันปรับมาสูงมากเหมือนเดิมแล้วก็ปรับให้มันต่ำนะครับประมาณนี้นะสำหรับการปรับมี 2 อย่างนะครับทั่วไปกับตั้งค่าสนามรบ ให้ต่ำก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปปรับตามสเปคนะ ประมาณนี้เลย มากันที่หัวข้อที่2นะครับเป็นการล้าง cache นะ หัวข้อนี้ก็ต้องเข้าไปที่ข้อมูลแอปของ RoV นะครับ ก็จะทำการล้าง cache ก่อนนะครับ อย่าลบข้อมูลนะ <laughs> ปิดการใช้งานไว้ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ทำการ เข้าไปล้าง cache ในพื้นที่เก็บนะครับ อย่าล้างพื้นที่ข้อมูลนะเพราะงั้นเราจะได้โหลดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับก็จะเสียเวลาไปอีกนะ ก็ล้างแค่นี้โอ้ข้อมูลเยอะเหมือนกันเนี่ย RoV ไปต่อกันเลยนะครับวิธีที่ 3 ก็ทำการกลับเข้ามาใน RoV ต่อนะครับก็เข้ามาตั้งค่าภาพให้เป็นเหมือนเดิมนะสำหรับใครที่สเปคสูงๆหน่อยก็สามารถปรับได้ตามใจชอบนะครับแต่ว่าถ้าใครแบบรู้สึกว่ามันแหลกๆนะต้องปรับครึ่งๆกลางๆแล้วนะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมจะปรับสูงๆเลยนะเพราะชอบภาพสวยนะครับ ผมจะปรับสูงๆเลยนะโอเคครับ พวกภาพ HD การแสดงผลก็สูงหมดเลยแต่ว่าที่สำคัญเราต้องเปิด FPS เนี่ยให้สูงที่สุดนะครับตามเครื่องสเปคที่เราปรับได้นะครับโหมด Soft Light ผมก็จะเปิดด้วยอ่ะเปิดให้ดูเลยนะเอาแบบกินสเปคเลยอัดคลิปไปด้วยนะครับขั้นตอนที่4นะครับเราต้องไป test เครื่องในโหมดทดลองก่อนนะครับเราต้องไปหากดอะไรต่างๆนานานะให้เครื่องมันอุ่นเครื่องก่อนนะครับให้เครื่องมันร้อนๆนิดหนึ่งนะเพื่อที่จะเข้าไปเล่นจริง มันจะได้แบบ รับมือไหวนะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดทดลองนะครับบางคนก็ต้องลองกดปุ่มอะไรต่างๆนานานะครับเพื่อที่มันจะได้ lag ในนี้นะครับเดี๋ยวไปเล่นจริงมันจะไม่ได้ lag ครั้งแรกนะ โอเคครับผมก็ทำการปรับไปเรื่อยเลยครับนะครับอันนี้ก็เล่นสัก2นาทีนะเปิดเค้าโครงอะไรต่างๆนานาซึ่งโทรศัพท์ของผมเนี่ยก็สามารถเปิดได้144จอเปิดได้144นะครับ แต่ว่าเกม RoV ในปัจจุบันเนี่ยมันได้แค่ 60 นะครับ แต่บางคนก็อาจจะได้ 120 fps เลยก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่โทรศัพท์ไป แต่ว่า RoV Serve เนี่ยไม่เหมือนกันนะ โอเคครับ หลังจากทดลองแล้วผมก็มาเล่นจริงเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดบันเทิงที่เข้ามาใหม่นะ ซึ่งบอกเลยว่าเล่นในโหมดเนี้ยนะครับ ไม่กระตุกนะไม่แหลกไม่ค้างเลย แต่ว่าที่ <laughs> มันข้อเสียก็คือมันไม่มีเสียงนะ มันบั๊กเสียงนะสำหรับโหมดบันเทิงโหมดนี้ไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันไหมนะครับ คือ เวลาเล่นไปนานๆเนี่ยมันจะบั๊กเสียงไม่ได้ยินนะครับ อันนี้ผมก็ต้องไปโหลด RoV ใหม่หรือเปล่านะ <laughs> ต้องโหลดทั้งหมด โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการทดลองครั้งที่ 1 ของแวนในโหมดทดลอง โหมดบันเทิงอะนะ โอ้โห เล่นเป็นแวน ก่อนจะเข้าไปเล่นจริงทุกคนก็เข้าไปทดลองเล่นสัก1เกมนะ ถึง2เกมก็เข้าไปเล่น rank จริง โอเค ต่อไปผมก็ไปทดลองใน rank นะครับ โอ้โห บอกเลยเลยว่าโหมดนี้ต้องเตรียมให้ดีๆนะครับ จะเกิดอาการ lag เหมือนเดิมไม่ได้ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย โอ้โห เล่นไปสักครึ่งเกมหรือว่า late game เนี่ย มันก็จะมีอาการค้าง ซึ่งหลายคนเป็นนะ ค้าง 4 วินาทีแล้วค่อยเดินต่อ อะไรประมาณนี้นะครับ มันค้างบ่อยสำหรับ patch ใหม่ โดยสรุปนะครับ หลังจากที่ผมทดลองเล่น rank ครั้งที่ 2 ไปแล้วนะครับ ก็เกิดอาการกระตุก 4 ครั้งเอง โดยปกติจากเดิมเนี่ยผมจะค้างนะ ค้างนานเลยกว่าจะเดินนะครับ แต่ว่ามันกระตุกแค่ 4 ครั้ง ก็เป็นการกระตุกต้นเกมนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นอกนั้นคือเล่นได้ตามปกติเลยนะครับ ก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นถึง 20-30% เลยนะครับสำหรับการ ทดลองปรับตามเพจ RoV แนะนำเขาแนะนำมานะครับ ก็ทดลองไปปรับดูนะครับสำหรับการอัปเดตครั้งนี้มันอาจจะยังไม่คงที่เนาะ skin ก็เข้ามาเยอะกิจกรรมอะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะมีผลแถมได้แชร์ skin ใช้ skin อะไรบ่อยด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็น <laughs> ปัญหาก็ได้นะครับ โอเค ในการเล่น rank ช่วงนี้ก็แนะนำให้เคลียร์พื้นที่โทรศัพท์ของคุณก่อนนะครับว่ามีพื้นที่เหลืออยู่หรือเปล่าว่าไม่เกิดอาการแบบ โหลดข้อมูลอีกนะครับ skin พวกนี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณที่ดูคลิปนะครับ 5 ขั้นตอนเบื้องต้นที่ทำตามไปแล้ว เป็นยังไงบ้างก็รีวิวใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเค ก็อย่าลืมกด sub นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
We gave our hearts, we gave it all. Flame in the fire burns forevermore. Sorrow and believing, honor and truth, race by us blindly, wrapped around our youth. Peace in our life, remember the call. Oh, a tear for my brothers, think of them all. Home of the brave, we'll never fall.